ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนําว่าเป็นร้านมาโน่นะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง A s และก็ NA นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น A อนะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะบทที่4ด่านที่4นะครับก้อเทมนะครับมีเลด power up low แล้วก็ชำระล้างนะครับอันนี้ขาบไม่ได้เลยนะกดเลทพาวเวอร์อัพแล้วก็โล yeah. <low S 1> ่ now, นะครับสำคัญจริงๆริงนะคือโล่นะครับ เหมือนกันครับตัวละครเรานะครับความเร็วไม่ถึงเนี่ยครับโดนบอสนะครับตบแน่ๆรอดอยู่นะอันได้เลยครับแล้วก็กดโลไว้ด้วยนะครับกันแตกนะโอเคครับ ทิ้งบวกสองไปนะครับล้างครับทิ้งบวกสองแล้วกด power up นะครับอุ้ยแตกเลยตัวบนอะ่ะเพอาไปครับ เสียดายอ่ะอนเราแตกนะเรามีชำระล้านนะครับล้างไปเลยนะแล้วก็กดเบรกครับพาวไปเลยพาวจะเรงกว่า power up น,นะครับกดไปเลยครับ power up ลิไม่แตกนะแล้วก็จะเหลือตัวบอสนะยิงไปครับไอเทมไหนไม่จำเป็นครับทิ้งไปเลยยิงปกตินะครับิงชาร์จครับทิ้งไปยิงปกตินะครับรอเลดน,นะรอพาวนะครับ เลดไม่มาว่ะน่าจะผ่านแล้วนะครับโอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ